กินข้าวแลงแล้ว
กินกับแม่แล้ว กิน
กินกับหยัง
ปิ้งกบตัวมาเถอะ
สบายดีทุกคน นอนบ่
แม่นแม่ ลุงเตี้ยถ่าอยู่
กูว่าไฟดับแหละ ตั้งแต่เฮือนพ่อเฒ่าเป เข้ามาเฮือนบักอบ มืดปึ๊ดเลย เว้าเป็นตาย้านหลายลุงเลย ใส่ชุดลายอีลุงฮะ <coughs> พอดีแท้ก็อาบน้ำ เจ้าหน่อยเพิ่นเข้ามา รวมตัวกันอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> ลุงแตะแม่นเข้ามา พอกแท็กว่า บักฮำก็ยังบ่อันนั้น มันถามลุง ลุงว่าสิโทรมาถามพ่อแม่กับแม่ซะก่อนว่าซั่น ลุงก็สงสัยสิบ่อยากให้หลานลงมาหรือจั่งใดนี่แหละ พังเบิ่ง โทรหาลาว ลาวบ่ฮับเด้นั่นน่ะ สงสัยลาวคาเวียก
มันฟังความเขาน่ะ มันเป็นตัวหนังสือมัน
พังเบิ่ง คันว่าลุงบ่ให้ลงมาแล้วก็บ่ลง เธอว่า เจ้า อีลุงโทรหาเจ้าแล้วบ่ เพิ่นว่า บ่ว่ะ เอาดา มึงเข้ามากับไผน่ะ
มาคนเดียว สบายดีพี่น้องเนี่ย
เอาปลาไก่ด้วยซะ โห
อยู่กับไข่
ไข่
มันยังแต่ขนาดยังพอดมตาย
ไข่
2 ขีดก็ยังประเด็นบอกกระดอก 2 ขีด อยู่กับของมัน
กินยา
กินยาเด้อ
อ้าว เจ๊น่ะดำบ่ได้มานอนบ่มื้อนี้น่ะ หึ
เห็นแต่อีมิ่งนำ
ขอมาเวียก
พ่อเลินบอกบ่
บอกว่า
ขอมาเวียกข่อยจักหน่อยข่อยก็เมือ จักหน่อยลาวก็มา เจ้าสิไปไสซั่นน่ะ
ได้เบอร์พ่อเลินอยู่
นี่นะเป้ ยาม 3 คืนจ้ะพี่น้อง คืนที่ 2 มื้อแลง
เออ เบอร์ปั่นเข้าเลยนี่ เออ ว่าให้ไป
มึงมานอนบ่เฮ้ย
แล้วเฮ้ย
บ่ดำ มึงมานอนบ่ เข้ามาแต่เฮิงแล้ว มานอนบ่บักน้อยๆ นะ หลับบ่ยาว หลับบ่ ฮะ กินอีกอยู่บ่นม
เข้าหลายแท้บ่
กินนมกล่องนำ นมแม่ยังบ่อิ่มดอก
มึงกินข้าวอะไร
ถิ่มไปถิ่มแต่เช้าแต่บ่ เฮาไปก็ไปแต่เช้าเฮ้ย
เฮาไปให้เนาะ
มาก็แต่เช้าแล้วบ่ เฮาก็มีเวียกไป เฮาสิไปแต่เช้าแล้ว
ลุงปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย รอถ่าดีแท็กอยู่
ไปแต่เช้าแล้ว
<coughs> ว่าแล้ว ดับตั้งแต่เฮือนพ่อเฒ่าเปมาฮอดเฮือนมันกึก มาฮอดนี่เพิ่นมีไฟเฮือนตาเลี้ยงน่ะ
มันคนละสาย
เออ เฮือนยายเขียวก็ดับ
ของอัน
ใครแต่เฮือนกูบ่ดับ
มาแต่พุ้น
เฮือนกูเฮือนบักบอยบ่ดับ
ของอันตาเลี้ยงนี่มันออกแต่พี้ไปพี้
แล้วก็ขังลงอีกบ่เพิ่น
เกี่ยวกับแม่ชายเหรอลุง
กองร้อนก็กำลังมารวมตัวพี่น้อง อีลุงบ่มีงานบ่ จังได๋ค่ะมันยามนำเขาน่ะ เบ็ด เบ็ด เบ็ด
เป็ด โอ้ย
เขามาผู้เดียวเฮ้ย กูก็มาผู้เดียว เขามาถ่ายคลิปจังหน่อยกูก็ออกดอก เพราะแขกสิมาละยามนำเขา
มาผู้เดียวนี่
เออ อีแคทอีดำ เขามาต่างหาก เขามาแต่เว็นพุ้น
บ้านไหนก็ได้ขายเมือแล้วเฮาเฮ็ดเวียก
วันหยังเฮ้ยมื้อนี้เอ้ย วันพุธ จดเลขงูให้กูแหน่ งูสองงูน่ะ
งูหยัง พันงูเกี่ยว
<laughs> บาลาเอ้ย บาลา โอ้ย บ่เห็น โอ้ย บ่เห็นหยัง <laughs> บ่อยากเอาไฟเข้าไปหามันเด้
โอ้ย มันจะไปเหลือมที่ช่างมันหลับตาอยู่
บ้าหลับก็บ่ได้ได้ มันกระหยุบไปได้หำ หำเอ้ย โอ้ย สั่งเด้ สั่งเด้ โคโลยให้ก็เด็กน้อย 3-4 เดือน มันโพด มันโพ เฮ้ย สมเพิ่นมันเบ่งออกยากหั้นแหละ
เขาดึงแค่แต่หัว แต่หัวกระโตออกแต่กระโต
ข้างอึ่งเผามึง
เอ้ย ใช่
ฮะ
เห็นแต่กระดึงอะนะ แค่แต่บอกว่าปลุกออกมาก็ดีซื้อ
<laughs> เน่ามึง <laughs> กูปบ อีไข่น่ะยืนเบิ่งคักเบิ่งแหน่ กูปบแล้วกู <laughs> โอ้ย <coughs> เสียงเขาตัดแต่ก็เสียงพรวดโลด หูย ไปแหละทางนี้ออกแต่ประตูแหละ ตัดไป อามีตัด ตัด อุ้ย จัง กรรไกรน้อยๆ นั่นแหล้ว เป็นเหล็กๆ ดอก สีสแตนเลสนะ โอ้ย แต่อันหยัง มึงฮู้เมื่ออยู่ยาวเขาตัดมึงนะ เออ ว่าซั่น บ่ฮู้เมื่อดอก บ่ได้ทาแล้ว บ่ได้ทานี่นะ เออ ของเบิ่งนำลาวอยู่ เออ นั่นเด้ มันสิซื้อเลขนะ เออ เจ้าว่าแม่ลูกอ่อน เจ้าว่าหมานสู มึงฝันติยาว
เลขรถมึงนะ เฮ้ย มึงบ่ซื้อเลย ใช้กันเลขรถ
เลขรถกูกะ 3124 เลขกบ
เองอ่ะ ใช่เองอ่ะ ไปได้บักเบิ้ลขี่รถไถเขาอียาวไปออกเลขรถไถเขาได้
บ่ ของอีซุยน่ะอิหยังวะ 76 กินนม 76 นี่แหละ มึงสิเอาเลขหยังแน่ยาว 12 กับหยังเกาะ 58 ลาวบนล่างบ่ แม่ลูกอ่อน เจ้าว่าหมานบ่จัก <laughs> มึงดูน่ะ น่ะ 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 สู โอ้ย เว้ากันบ่ทันน่ะสุด ระวังเด้อเด้อ คันเซ่เขาบ่ได้เหยียบเลยได้อหั่นน่ะ ไอ้หอมแล้วก็ให้มันออกมา ดูยุงผู้ พ่อสิปั๊บไปซื้อนั่นน่ะ
12 กับ 58 ใช่บ่ 12 กับ 58 บ่
มันคือใจแท้วะ บ่ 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 มัน 5 คูณ 5 5,000 คูณ 5,000 มันคือใจแท้วะ
โอ้ย เลขสองโต เลขสองโตนี่ เออ มันสิเอา
บนล่างมึงบ่ได้เอาบ่ มันก็เป็นสี่
บนล่างมันก็ 20,000
5 คูณ 5
ก็เป็น 20 20,000 กูเบิด 16,000 มึงเบิด 20
ของโตมันหลายหู
มันหายาก
กองหลอนเห็นคนแปลกหน้าเฮ้ย มึงได้ยินอยู่ กองหลอนเห็นคนแปลกหน้า
แปลก เออ อีหมาน้อยมึง รถเข็นมึงนั่นมาเหยียบมึง เด็กน้อย บ่แม่นแปลกหน้าอยู่ไส อันหัวโลนๆ ย่างยกๆ นั่น เออ เห็นเลยเลย
หัวโลนๆ กูคือบ่เห็น เห็นอยู่ในไส
เขาบ่ได้เที่ยวเมือเฮือนมึงเนาะ เที่ยวผ่านกูเห็นอยู่
เออ เออ
ก็แปลกหน้าแล้วเนาะ บ่แม่นบ้าน
โอ้ย บ่แม่นบ้านเฮา แปลกหน้าอยู่ซั่นแล้ว ผัดย่างอีกเขาว่า โว้ย ผัดย่างอีกวะ
ย่างก้มยกยกหัวโลน
เออ มันก็แปลกหน้าแล้วแนวน่ะ แถมผัดบ้านอื่นอีก เฮาบ่ฮู้เขา
เปิดพัดลม
ออกมานี่ไปเบิดเลย ได้ยินว่าคนแปลกหน้าแล้วออกมาแล้วกองหลอนไปเบิดเลยพี่น้อง พอเห็นคนแปลกหน้าแล้วไปเบิดแล้วเฮ้ย <laughs> กองหลอน กองหลอนไปเบิดแล้ว
เขาก็ไปฮักษาความปลอดภัย เบิ่ง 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 จักแม่นหยังเด้ เป็นลมหน้าขุบลงนี่จะแม่นอยู่เนาะ
คือแต่งโตโก้แท้ซั่นน่ะ สบายดีป้าลุง
นั่นแหละ มันคือลูกศรนะ คือจะมาได้แนว
ลูกศรหยัง ลูกศรอเมริกาบ่
บ่ มันจะคือแขก มัน กูว่าแล้วมันหล่อแต่เกิด ผู้อีแม่ว่า มึงน่ะหล่อบักหำแหล่นะ บ่อีแพง มันหล่อหม่องใดมึงดูนี่ มันนั่งในโซฟาตะกี้เด้แม่
ลูกชายแม่ใหญ่เหมือน ตะกี้เนาะ ดำๆ ผัดสีต่ำๆ ขนตายาวๆ เผือกเผือก
ว่ามันสิบ่ใหญ่
เออ เออ ว่ามันสิเตี้ยได้บ่แล้ว ยังเฮิงมันสิเตี้ย
มันได้แนวไผบ่
มึงมาแต่ไสเดี๋ยวนี้นะ
สูงบ่
มาจากอาบน้ำยัง
อย่าไปเลาะหลาย อยู่เฮือนอยู่ซานแน่
มันกินยาวิตามินสูงบ่
บ่ได้กินหยัง
กินใบหั่นติ
บ่ได้เคยกินหยัง
พลังใบ
มันเคยกินนมบ่จ๊ะ
นมกินอยู่
น่ะ เด็กน้อยกินนมแล้วมันอยากสูงเลย
กินยาสูงแบบโอแห้งสูงเลย
บ่กิน มันสิสูง
ไปโลดไปนะ กะเฮากะสิเมือแหละพี่น้องเอ้ย เมือ ให้พอดีแท็กเข้ามา กองร้อนก็ไปเลาะบ้านเบิดแหละ ออกมาแล้วไปเบิดแหละ เฮากะสิเมือหาอาบน้ำเข้าห้องนะ ย้าน พ่อเพิ่นกะสิเข้ามารวม บ้านทาบูไซใช่บ่ โอ้ กระเพาะขึ้นละ